สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายที่ Ford พระประแดงค่ะ ในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ สำหรับวันนี้รุ่นที่เก่งกี้นำมานะคะ เป็น Ford Ranger สี่ ประตูรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ค่ะ รุ่นนี้มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะ เกียร์ธรรมดา แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ เกียร์ออโต้ เก้าแสนสองพัน บาท เป็นเกียร์ หก สปีดค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร เดี๋ยวพามาชมนะคะ ว่าวันนี้ชุดแต่งรอบคันลูกค้าแต่งอะไรไปบ้าง แต่ก่อนไปรับชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูชิ้นแรกกันเลย ด้านบนค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกติดนะคะ เป็นสกู๊ปนะคะ ทรงฟิตเนาะ เป็นทรงใหญ่สไตล์ออฟโรดแบบนี้เลยเนาะ ให้สีสกู๊ปค่ะ เป็นสีดำเงาเหมือนกับตัวรถแล้วตัดด้วยสีดำด้าน ในส่วนของสัญลักษณ์เลือกเป็นรูปม้ามัสแตงค่ะ ให้สีสัญลักษณ์เป็นสีแดงนั่นเอง ถัดมาค่ะ เป็นอักษรอะคริลิกนะคะ คำว่า Ranger ค่ะ ให้สีอักษรเป็นสีแดงนั่นเองนะคะ เพื่อให้รับกันกับตัวสัญลักษณ์ด้านบนสกู๊ปนั่นเอง ชุดแต่งด้านหน้าค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกติดเป็นชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ค่ะ ประกอบไปด้วยกระจังหน้านะคะ สีดำด้าน พร้อมกับตัวฟอนต์อักษร เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ ให้สีอักษรก็คือเป็นสีดำแล้วตัดด้วยขอบสีแดงนะคะ ทำให้ตัวอักษรดูมีมิติมากยิ่งขึ้น รวมถึงไฟ แอล อี ดี สาม จุดด้วยค่ะ สำหรับชุดนี้มาพร้อมกับนี่เลย ไฟหรี่นะคะ แอล อี ดี ตัว C แสงสีขาวพร้อมกับแผ่นอะคริลิกด้านหลังสีดำเงาค่ะ แล้วก็กันชนหน้าค่ะ สีดำด้านนะคะ พร้อมกับชายกันชนวันนี้ทำเป็นสีแดงด้วยค่ะ รุ่น เอ็กซ์ แอล ที มีไฟตัดหมอกมาแล้วนะคะ จากโรงงานนะคะ สำหรับไฟหน้าค่ะ วันนี้เพิ่มเติมเป็นครอบไฟหน้าค่ะ รวมถึงเปลี่ยนนะคะ ไฟหน้าเต็มระบบเลย Mustang ค่ะ สาม คลีบ รวมถึงวงแหวนเลือกเป็นทรงกลมแล้วก็ในส่วนของลูกแก้วนะคะ สามารถเลือกได้ว่าต้องการเป็น Blue Eye หรือ Red Eye พร้อมกับต่อไฟ Daytime Running Light และสเต็ปไฟเลี้ยวค่ะ ด้านข้างตัวรถค่ะ ซุ้มล้อ ซุ้มล้อ หก นิ้วตัวนี้สามารถเลือกได้นะคะ ว่าต้องการเป็นแบบมีหมุดหรือไม่มีหมุดค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่งด้านหน้านั่นเอง ล้อแม็กวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแม็กขนาด สิบหก นิ้วค่ะ แม็กลายดอกไม้จับคู่กับยางแม็กซิสเจ็ดร้อยค่ะ ซีรีส์ยางวันนี้จะอยู่ที่ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ค่ะ แล้วก็ด้านข้างตัวรถนะคะ วันนี้ที่เพิ่มเติมจะเป็นไล่จากด้านบนเลยเนาะ ด้านบนวันนี้เลือกติดเป็นราวหลังคานะคะ เพิ่มความบึกบึนให้กับตัวรถค่ะ รวมถึงกันสาดเข้ารูปตรงรุ่นสี่ชิ้น เบ้ารองนะคะ มือเปิดป้องกันรอยขีดข่วน รวมถึงสติกเกอร์นะคะ ที่ลูกค้าเลือกและออกแบบเองนั่นเอง พี่ๆท่านใดนะคะ ต้องการใส่ชื่อบริษัทนะคะ หรือว่าต้องการออกแบบแบบไหนสามารถแจ้งได้เลยนะคะ ท้ายกระบะค่ะเป็น roll bar เหล็กค่ะทรงขายาวของ Outlander รุ่นนี้มาพร้อมกับตัวห่วงยึด เผื่อว่าจะเสริมในส่วนของตัวตะแกรงขนสัมภาระนั่นเอง ท้ายกระบะอีกหนึ่งจุดที่เพิ่มเติมวันนี้จะเป็นตัวครอบไฟท้ายค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟ รวมถึงสติกเกอร์ลายกราฟิกบริเวณฝาท้ายนะคะ พร้อมกับนี่เลยกันชนท้ายเหล็กค่ะของ Outlander ทรงสปอร์ตค่ะสำหรับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดง แล้วก็ไฟถอยนะคะ แอล อี ดี ค่ะ รวมถึงบอลลากด้วยเนาะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ตัวกันชนท้ายนะคะ เปลี่ยนนะคะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ แต่ฟังก์ชันต่างๆที่มาจากโรงงานอย่างเช่นเซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุดนะคะ ยังคงใช้งานได้ปกตินะคะ ตอนนี้ทดสอบแล้วค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดค่ะสนใจนะคะ Ford Ranger หรือ Ford Everest สามารถทักหาเก่งกี้ได้เลยนะคะ ทุกช่องทางสามารถติดต่อได้หมดเลย เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ สามารถทักเข้ามานะคะ คุยสอบถามเงื่อนไขในแต่ละเดือนนะคะ โปรโมชั่นต่างๆนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย และยังเข้าไปรับชมรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมทั้ง Ford Ranger และ Ford Everest ได้ที่ YouTube Channel และทางเพจ Facebook ค่ะโปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ รับชมแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะ และพี่ๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดไปด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย